เราก็คือเรารอแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าจะมากี่โมงถูกต้องไหม แล้วเราก็ต่ออย่างมีความหวังถูกต้องไหม
จะรอจนแก่
ไปแล้ว แจ๋วเลย นี่ครับ คือเราใช้ประจำเลยใช่ไหมครับตรงนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะมากี่โมง
ถ้าเป็นรถสองแถวมันจะมาทุกครึ่งชั่วโมง
ค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้ามันเลยครึ่งชั่วโมงมาแล้วเนี่ยฮะเราก็ต้องรออีกครึ่งชั่วโมงเลยป่ะคะ
ใช่ เราต้องเผื่อเวลา รอไม่ไหวก็จะนั่งอยู่
แล้วอย่างพวกเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นรถแดงก็ถ้านักเรียน8 บาทถ้าเป็นคนธรรมดาเป็นผู้ใหญ่ก็10
แสดงว่าจริงๆแล้วราคาเรายังรับได้อยู่
ยังพอได้อยู่
ยังโอเคเนาะฮะแต่ว่าปัญหาคือนาน แล้วก็รอบน้อย แล้วก็เลทอันนี้ปกติอยู่แล้ว
เราจะต้องรู้ก่อนว่าต้นทางคืออะไรปลายทางคืออะไร อย่างเนี้ยปลายทางคือรามอินทรากม.4มันก็จะแบบเราก็ต้องรู้ว่าจุดที่เราจะไปลงอ่ะ กว่าจะถึงกม.4มันมีตรงไหนบ้าง
พูดง่ายๆคือจริงๆมันต้องแทบจะต้องเป็นคนพื้นที่หน่อยอะถ้าเกิดว่าแปลกๆมางง
ใช่ แต่มันก็พอถามได้ตอนแรกหนูก็ไม่รู้แต่หนูก็ถามแบบถามผู้ใหญ่ที่เขานั่งประจำ
ถ้าเราแบบทำเป็นเหมือนพวกเพจ Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยคอยแจ้งว่ารถวิ่งแถวนี้อย่างเงี้ยก็สองแถวเขตนี้นะจะวิ่งละแวกนี้นะอย่างเงี้ยรอประมาณกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะ work ว่ะ
ว่าดีเพราะว่าเคยทำงานที่โรงเรียนก็อาจารย์ก็เคยให้ทำเลย
เหรอ จะลงแล้วเหรอ โอเคโอเคโชคดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีนะครับน้องขอบคุณครับขอบคุณครับปัญหาถ้าเกิดเอาภาพกว้างคือรถมันติดแหละคือเข้าใจเรื่อง late เวลาบางทีก็มี late บ้างแต่ว่าเรื่องข้อมูลที่จะต้องให้เขารู้ว่า มากี่โมงมาช่วงไหนแล้วความถี่ของรถอะตรงเนี้ยต้องแก้ ตรงนี้แก้ได้